สวัสดีครับ Uncle Man นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นไพ่สวยๆให้ดูนะครับโอเคให้ผู้ชมเลือกไพ่ไปใบหนึ่งใบไหนก็ได้นะครับเอาใบนี้นะครับ ใบนี้ก็คือใบ 9ข้าวหลามตัดนะครับ9ข้าวหลามตัดเราใส่เข้ามาข้างในนี้เลยนะครับ รับเข้ามานะครับแล้วก็ตัดลงไป ตัดลงไปตัดลงไปตัดลงไป จากนั้นเสร็จเราก็หงายขึ้นมา เราก็ทำแค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับมันก็เป็น9เราก็หา9ข้าวหลามตัดได้แล้วครับมันทำได้ยังไงใช่ไหมโอเคทำได้ไงก็ไม่ยาก ก็ มันเป็นไพ่ธรรมดานะครับไพ่ธรรมดาไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องเป็นไพ่ธรรมดาจะตีจะอะไรอะไรอะไรก็ได้นะครับ ให้ผู้ชมเลือกไพ่ไปใบหนึ่ง ใบใดก็ได้ใบนี้โอเคใบนี้ จากนั้นเสร็จเราก็10โพดำ ten of club เราก็เอาใส่มาไว้อย่างนี้นะครับเรากรีดเข้ามาในเพื่อเราจะทำ control up นะครับ control up ก็คือนี่พอเราดันเข้ามาเราก็เบรกไว้อย่างนี้นะครับเบรกไว้อย่างนี้นี่พี่กี้เบรก เสร็จแล้วเราก็ตัดลงไปนะครับเราตัดลงไปจนมาถึงตรงนี้เราก็ตัดลงไปตรงนี้ปั๊บ นี่ครับก็คือ control up นะเมื่อกี้จำได้ไหม10โพดำใช่ไหมนี่10โพดำมันขึ้นมาอยู่ข้างบนเขาเรียกว่า control up นะครับจากนั้นเสร็จเราก็แค่มาทำอย่างเงี้ย ทำแบบปึ๊บ ให้นี่มันคว่ำลงไปตัวนี้หงายขึ้นมามันก็เป็น10โพดำแล้ว